สวัสดีจ้าทุกๆคนกลับมาเจอกับแอมอีกแล้วจ้า Sao Sakon Channel นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 6 พฤษภาคม 2565 นะคะทุกๆคน ตอนนี้ที่อิตาลีเป็นเวลาประมาณ 10 โมงเช้านะคะ สภาพอากาศที่อิตาลีตอนนี้ฝนตกนะคะทุกๆคน มันก็ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะค่ะ เมื่อวานก็ครึ้มๆนะคะ ทั้งวัน กลางคืนก็ฝนตกนะคะ แต่คลิปนี้เอมี่ทำไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว ความตั้งใจว่าจะกลับไปเก็บดอกแคนะคะ ดอกแคอันนี้ดอกแคฝรั่งกะจะกลับไปเก็บอีกรอบนึงแล้วก็เอาคลิปมาต่อกัน แต่สรุปจะไปวันไหนก็ไม่ได้ไปสักที ฝนตกบ้างไม่มีแดดบ้างนะคะ สรุปก็เลยเอาคลิปเก่ามาลงก่อนเนาะ ได้สักประมาณ 5-6 นาทีนะคะทุกๆคน เดี๋ยววันหยุดเนี่ยเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวเอมี่จะไปเก็บอีกค่อยเอามาลงคลิปใหม่ละกัน ตอนที่เอมี่ไปเก็บนี่แดดเปรี้ยงป้างมากนะคะ คนที่ถือกล้องทำคลิปให้นะคะ ถ่ายรูปให้ก็คุณลุงนะคะ เอมี่ก็เก็บไปนะคะ แต่เวลาเก็บนี่ต้องระวังนะคะ เพราะว่าดอกแคป่าต้นมันจะมีหนามเนาะ เอมี่ก็โดนหนามตำไปหลายนิ้วเลยค่ะทุกๆคน สวยนะคะทุกๆคน กลิ่นก็หอมเนาะ กลิ่นแบบ โดยส่วนตัวเอมี่ไม่ค่อยชอบกลิ่นมันนะคะ อย่างที่เคยบอกนั่นแหละแต่ว่าถ้าเราเอามาลวกหรือเอามาทำกับข้าวกลิ่นมันก็จะหายไปนะคะ อร่อยนะคะทุกคน หวานมาก ธรรมชาตินะคะ ดอกแคฝรั่งนะคะ ดอกเล็กๆ เหมือนดอกแคบ้านเราเลย แค่มันดอกเล็กกว่าแค่นั้นเองนะคะทุกคน ตอนที่ไปเก็บก็น่าจะช่วงเย็นๆนะคะทุกคน ถ้าไปกลางวันก็แดดเปรี้ยงป้างเกินมันร้อนนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็จะมีคลิปดอกไม้ คลิปดอกแคป่า ประมาณนี้นะคะ ที่เอมี่เอามาลงให้ดูเนาะ ขอบคุณนะคะทุกๆคน
Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me, baby. Put our pictures on the shelf. Swore I'm over you, oh well, it's not that easy. Waking up in this place all alone. Staying up night and day on the phone. 'Cause I can't help myself. I need me to be whole again. Thought you were the piece missing from left. You're not the one. No, no. You're not the one. No, no, no.
I'm moving on, admitting we're done. That's what you got me thinking lately, lately. What you got me thinking? What you got me thinking? What you got me thinking? Lately, I've been trying to fix the mess, get myself up out of bed, but I'm feeling empty. Maybe I need to try something else, get you out of my head. You can't save me. Waking up in this place all alone, staying up night and day on the phone. You're not the one, no, no. You're not the one, no, no, no. I'm moving on, admitting we're done. That's what you got me thinking lately, lately. It's been harder for me now. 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 But I'll get through it somehow. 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 You're not the one, no, no. You're not the one, no, no, no. I'm moving on, admitting we're done. That's what you got me thinking lately. You're not the one, no, no. You're not the one, no, no, no. I'm moving on, admitting we're done. That's what you got me thinking lately, lately. What you got me thinking? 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 What you got me thinking?
Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me, baby. Put our pictures on the shelf. Swore I'm over you, oh well, it's not that easy. Waking up in this place all alone, staying up night and day on the phone.